ร้อนแรงพี่น้อง มาเฮ็ดไอ้แดงโซดากินเนาะ ได้สิได้หลายหน่อย แช่ตู้เย็นไปเลยโอ้อากาศร้อนแรงพี่น้องอยู่ไสอากาศเป็นจั่งใดเนาะ ชุมพรอู้ร้อนแรง หวานโพดเลยเนาะ เขาใส่นมบ่วะ ใส่ลงไปจักหน่อยก็ได้เนาะ โอ้ยบ่ออกเดี๋ยวเด้อ โอ้ยโอ้ยออกซ้ำ ออกรูล่าง อืมเสียดาย นาว เปรี้ยว ส้มๆใส่อากาศเป็นจั่งใดคอมเมนต์มาเล่นกันได้เด้อ ชุมพรลมวีวีอากาศร้อน เอาไปแช่เย็นไว้คือสิแซ่บนะ ไปยามใดก็ปืดปืดปืดเว้ยสดชื่น มะนาวสองหน่วยเลยเดะนี่ นมน้อยโพดนะ หูมันน้อยโพดเว้ย คือจั่งขี้ถี่แท้ หาแต่แนวกิน แดดหลายก็ได้ อืม โซดาก็บ่มีเลยเอาอันนี้มาแทนได้กันบ่บุนี่ เขาว่าได้อยู่ คือกันเขาว่า คนบัด นมบ่แตกเนาะ เออ ก็จั่งซี้ล่ะเว้ยเนาะ เริ่มเข้ากันแล้วพี่น้อง บ่มีแนวตีคือเพิ่นเนาะ เราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ คือเลอะแท้ เข้มข้นอยู่เว้ย เดี๋ยว โอ้ สมแห้งโพด บักนาวหลายโพด เอ้ย แช่ใส่ตู้เย็น หรือเอาถุงมาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถุงมาก็มาใส่ไอ้ เฮ็ดเป็นไอติมเลยนะโอ้มีถุงอยู่นี่หว่าโอ้ยเอา นี่เอาซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวจั่งเฮ็ดมาแล้วนะมื้อหน้าก่อน มันสิบ่แตกเพราะว่ามันมีแก๊สโซดานั่นเองเนาะ อืม เว้ย เดี๋ยวลองเบิ่ง น้ำแข็งกับน้ำแข็งแช่ไว้นะ ว้า สีสัน นะ โอ้ ว้าว อืม ได้อยู่พี่น้อง ไปลองเฮ็ดกินเด้อ ก็ปิดไว้ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แค่นี้ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเดี๋ยวเสียมาอีกแล้ว อืม โอ้ สิเลย ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ แต่ว่าเปรี้ยวโพดวะ ไว้ส่ำนี้นะครับบ๊ายบาย